กัน
นี่อยู่เฉยๆฉันทายาให้
ไม่ต้องฉันทาเองได้
จะยอมดีๆหรือต้องให้บังคับ ฉันเกลียดเธอ
จำคำว่าเกลียดของนายไว้ให้ดี เพราะว่าฉันจะทำให้นายรักฉัน
ฉันจะไม่ใจอ่อนกับเธอเด็ดขาด แผนของเธอไม่มีวันสำเร็จ ถ้าเธออยากไปฮันนีมูนกับฉันเนี่ย ไม่ต้องลงทุนเจ็บตัวขนาดนี้ก็ได้ แค่บอกกับฉันดีๆฉันก็ยอมไปแล้วจะให้ฉันจัดตอนนี้เลยก็ได้นะ ฉันจะฝืนใจทำ เริ่มกันเลยไหม
จิตใจสกปรกคิดแต่เรื่องต่ำๆถ้านายคิดจะทำอะไรฉัน ฉันบอกไปเลยว่าฉันเป็นปลิง ถ้าฉันจับนายได้เมื่อไหร่ ฉันจะสูบเลือดสูบเนื้อไม่ให้เหลือเลยเลย ลองดูไหมล่ะ
เธอไม่มีทางนั้นได้อะไรจากฉัน โดยเฉพาะความรัก สิ่งที่ฉันมีให้เธอ คือความเกลียดเท่านั้น หรือว่าฉันจะทำแบบนี้กับเธอดี ทำให้เธอรักฉันมากๆหลงจนงอหัวไม่ขึ้นแล้วก็ทิ้งเธอเหมือนขยะ
ฉันไม่มีวันรักนาย
ก็ดี เพราะฉันรังเกียจความรักของเธอ
ใจเอ๋ เจ็บกันมากไปไหม
ห้ามรักรันมุก
หากทนไม่ไหว
ห้ามรักเด็ดขาด
ก็คลายก็ร้องไห้ออกมาบางสา ใจเอ๋ย ทำไมต้องทนให้คน
จำเอาไว้ แกไม่ได้รักรัน
เขาทำรักคนใจดำก็ช้ำก็มีแต่น้ำตา บอกใจตัวเอง
โอ้ย
รักเขาไปทำไม ในเมื่อเขานั้นมีแต่ทำให้ยิ่งช้ำใจ
ฉันไม่มีวันรักนาย
หากคำว่ารัก
ฉันก็ไม่มีวันรักเธอ
เป็นเหมือนหนทางให้เดินไป
พราวมุก
ก็รู้แล้วยังไม่แคลง